สวัสดีครับผมน้าชาตินะครับจากเพจคนช่างเล่า วันนี้จะมาคุยกันต่ออีกนิดหนึ่งเรื่องภาษาอังกฤษกับการใช้งาน เราได้คุยกันไปแล้วว่าภาษาอังกฤษนั้นมีความสำคัญมากสำหรับน้องๆที่ต้องการจะไปทำงานเรือสำราญ หรือแม้แต่กระทั่งน้องๆที่ได้ทำงานบนเรือสำราญแล้วมาสักพักหนึ่งทำไมถึงบอกว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยเป็นใบเบิกทางที่ดีอย่างหนึ่ง ในการพัฒนาตัวเองเพื่อความก้าวหน้าในสายงาน หรือแม้กระทั่งมันจะช่วยให้เราทำงานบนเรือได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความสุข
สวัสดีครับผมน้าชาตินะครับ วันนี้จะมาคุยกันในหัวข้อเบาๆ ว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยอยากหรือกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะต่อหน้าเพื่อนฝูง ต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน สิ่งที่เรากลัวที่สุด สิ่งที่เราไม่กล้าก็คือว่าเรากลัวกันเองอะว่าเราจะพูดผิด กลัวเพื่อนจะหัวเราะเยาะ กลัวเพื่อนจะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่อง เชื่อเปล่า ไอคนที่หัวเราะเยาะเราอะเขาก็พูดไม่ได้เหมือนเราอะแหละ แต่เขาไม่กล้าพูด พอเราพูดไปปุ๊บเขาฟังได้เลยว่าเราพูดไม่ถูก แต่เขาก็พูดไม่ถูก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้คืออะไรรู้เปล่า พอมีใครทักก็ช่างว่าคำนั้นอะพูดผิด เราจำสิ เอาคำนั้นน่ะมาฝึก มาพัฒนา มาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันผิดยังไง มันต้องพูดยังไง แล้วคุณจะจำคำศัพท์คำนั้นได้ตลอดไป อ่า ลองดูนะ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ขอย้ำนะ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว มันเขียนยังไง ให้อ่านอย่างนั้นแค่นั้น Today I just want to say something about why Thai people can't speak English, or actually we can say they don't want to speak English. They all know about English. They have enough knowledge. They've been studying about this one for a long, long time. But most of the people, they don't want to speak and they're afraid. They shy to speak out in the public, especially with their friend and their colleagues. This is the main reason that Thai people cannot improve their English. And I'm the one who just want to bring up something to help them, to teach them how to speak out English. I don't say I'm the one who speak English.
But I know how to speak, and I'm not an expert about English, and I'm the one who want to teach them to pass this message that they can speak English better. The reason that they can't because they don't want to speak. They don't have enough confidence to speak in the public. And this is my job to help them to bring up their knowledge and speak it out. That very easy and simple. And with my help, I believe all the people who study with me, who take my class, they will be able to speak English in the first month. And in the second month, they will speak English like pro. Or at least I can say they will speak English better than before ever. This is our objective. We're not going to teach them about the grammar, about the tenses, and anything else that make them more confusing. My objective to bring up their knowledge, study, and learn how to speak. They have to change the way that they speak in the past, and they have to know how to speak no matter what. สิ่งหนึ่งที่อยากจะส่งผ่านความรู้ตรงนี้คือตัวน้าชาติเองเนี่ยทำงานเรือมา ยี่สิบ ปีละ ก่อนจะไปทำงานเรือทำงานโรงแรมที่บ้านเราก็เข้าปีที่สิบ คืออยู่ด้าน เอฟ แอนด์ บี เนี่ยมาเข้าปีที่ สามสิบแล้ว เห็นเด็กรุ่นหลังๆ เพื่อนร่วมงาน หลายๆคนที่ทำงานอยู่ตรงเนี้ย ที่คลุกคลีอยู่กับแขกต่างชาติอยู่ตรงเนี้ย หลายๆคนใช้โอกาสตรงเนี้ย พัฒนาทักษะความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น แต่หลายๆคนกลับรู้สึกว่าเอาแค่พออยู่ได้ก็พอละ ซึ่งก็มีนะ เพื่อนของน้าหลายๆคนที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย เขาก็พอใจในระดับนั้นละ จะไปเรียนให้มันปวดหัวทำไม จะไปฝึกฝนให้มันปวดหัวทำไม อยู่ไปเรื่อยๆก็ได้ละ ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะ ภาษาอังกฤษจะไม่มีทางซึมเข้ามาเองนะ อย่าคิดว่าภาษาอังกฤษจะเก่งขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่บอกว่าไปทำงานเมืองนอกมา ห้า ปี สิบ ปี ไปอยู่เรือมา ห้า ปี สิบ ปี ไม่ใช่นะ เราอาจจะคุ้นกับมันมากขึ้น แต่ทักษะในการสื่อสารของเราจะเหมือนเดิม ถ้าเราไม่เรียนรู้ ถ้าเราไม่ปรับปรุง ถ้าเราไม่ขนขวายหาความรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อันนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่งงนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ อยากถ่ายทอดให้ทุกคน โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ คุณเพิ่งจบออกมาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟยังแรงอยู่อะ ลองมากระตุ้นต่อม ความอยากเรียนรู้ ให้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องดีไหม ตอนเนี้ย knowledge ต่างๆที่อยู่ในหัว มันยังร้อนระอุอยู่ มันยังไม่มอดไป มาจุดประกายตรงนี้กันใหม่ไหม เรียนรู้ตอนเนี้ย ตอนที่คุณยังมีความกระตือรือร้นอยู่ แล้วตอนที่คุณยังอายุน้อยๆอยู่ การอยากเรียนรู้ความกระตือรือร้นมันจะมากกว่า มากกว่าทำงานไปสักพักหนึ่งแล้ว อยู่ตัวแล้ว แล้วให้กลับมาเรียนรู้ใหม่เนี่ย หลายๆคนไม่ค่อยอยากจะมาเรียนรู้กัน ภาษาไทย สุภาษิตไทยว่าอะไรนะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเลยอยากเอาโอกาสตรงเนี้ยมาถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังๆ เริ่มฝึกกันตอนนี้แหละ เป็นโอกาสที่ดีที่สุด English is easy. You just need to speak out as the way it look. Simple, right? But most of the people, they try to read in English, but they don't try to speak out in English. English is something that confusing people in the past a lot. You spend a lot of time to learn to try to understand English, but you never try to speak out. This what happening in the past, and it's still ongoing. That's why most of the new students that graduate, they can't speak English, and I feel sad about that one. It's not supposed to happen that way.